ปามีระยะใกล้ เฮ้ย ครับดูวิธีดูการปามีด กด G นะกด G เอ้ยหนึ่งสองสามปาแม่งฮึบ โอ้ไปแล้วโอ้โหลอยไปแล้วอ่ะ
โคตรแหลกเลย
ไอ้สัสแม่งตกแค่เนี้ย อะไรอ่ะ โอ้ย มึงปาทำไมวะปาแค่นี้ใครจะตายวะเนี่ย หรือว่ามันต้องกดค้างวะ ลองดูไหมป๊อต ค้างแล้วง้างครับโอ้โหใช่ยิงด้วยป๊อตพี่จะปาแล้วนะ
ฟิช
ปาแม่ง เฮ้ยอ่ะ
ไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วไปนู่นแล้ว
มันทำอะไรได้
ปาแล้วอ่ะโอ้ยปาไปไกลเลยอ่ะแต่แม่ง มาแบบ slow motion
พี่คือเวลามันปลา มันอยู่ที่ความเร็วของเน็ตไงผมอยากให้มันเหมือนในรัฐอ่ะคือปลาแล้วมันกิ้งตามไอ้นี่เราเลยอะ
ไหนลองดูสิ
มันไม่เกี่ยวกับเน็ตอ่ะพี่ว่าพี่เข้าใจอย่างที่ผมพูดปะ
เขาจะก็ headshot อะไรเนี่ย ไม่ต้องอัพหรอกแพทปามีดเนี่ย
พี่ก่อกองไฟยังไงวะ
หาด้วยเน็ตดิ ขออีกสักรอบขออีกสักรอบ
แหลกไวสัส
ดู ป๊อตอยู่เฉยๆนะ ง้างง้างง้าง ง้างนานนานละนานละ เอาเว้ยเฮ้ย ปาไปแล้ว โอ้ slow motion นี่เฮีย
เดี๋ยวถ้าผมสลบโมชั่นนี่พี่
มีดหายวะ
โดน
มีดหาย อ้าวเฮียละ มีดหายอ่ะปอด อ้าวอยู่นี่โอ้โห อยู่ไกลเลย ดูปามีดระยะไกลระยะใกล้ๆนะ
พี่จะทำแคมป์ไฟยังไงอ่ะ
ดู ปามีดระยะใกล้ เฮ้ย